เอานี้โทนี่พามาชมเครื่องผลิตกรดไฮโปคลอรัสจากเกลือสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมการบำบัดน้ำดีและน้ำเสียนะครับ อันนี้เป็นห้องเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือที่เราสร้างให้กับลูกค้านะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ในห้องนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าอันนี้คือถังเกลือนะครับ อันนี้เราจะมองเห็นปริมาณเกลือที่เหลืออยู่นะครับ เมื่อไหร่ที่เกลือหมดเนี่ยเราก็แค่เปิดกระสอบแล้วก็เทเกลือลงไปนะครับ อันนี้เป็นถังกรองน้ำสำหรับเอาไปใช้ในการผสมกับน้ำเกลือ อันนี้เรามีถัง pre-filter ให้นะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำประปาที่เอามาใช้ในกระบวนการเนี่ยถูกกำจัดความสกปรกแล้วก็เก็บสารจำพวกแมกนีเซียมหรือแคลเซียมนะครับ เพื่อไม่ให้มันไปอุดตันเซลล์นะครับอ่านี่คือตัวอิเล็กโทรไลเซอร์หรือเซลล์ต้นกำเนิดนะครับ ก็จะถูกบรรจุอยู่ในกระบอกอันนี้นะครับ ด้านหลังของอิเล็กโทรไลเซอร์ก็จะเป็นถังปฏิกิริยานะครับ ถังปฏิกิริยามีขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ ข้างๆกันเนี่ยเราจะเรียกว่าถัง cooling นะครับ ข้างในถัง cooling เนี่ยจะมีคอยล์ TITANIUM อยู่นะครับ เราจะดูดน้ำเสียของลูกค้านะครับ มาใช้ในการ cooling คลอรีนของเรา เพื่อควบคุมอุณหภูมิไม่ให้ร้อนจนเกินไปทำให้ไม่สิ้นเปลืองการใช้พลังงานนะครับ